เอ่อสวัสดีครับวันนี้พามาชมเอ่อ คูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับหรือคูโบต้าสิบเอ็ดแรงครับผม <laughs> ยางมันอ่อน ทั้งตัวรถทั้งลูกลากนะครับตัวลากหรือซาลี่ แล้วก็มีล้อเหล็กมีผานไถมีคาดนะครับให้ครบชุดเลย ทั้งชุดนี้ครับแค่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับผม ของอยู่ที่อำเภอบ้านกวดบุรีรัมย์นะครับ ก็ เป็น โครงเป็นโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับราคาถูกๆครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท พร้อมซาลี่พร้อมโครงพร้อมเครื่องพร้อมคาดพร้อมผานไถพร้อมล้อเหล็กล้อยางครับผม โครงไม่หักไม่ดามนะครับ จิ๋วแปดแปด กลับไปจอดทางนู้นไป ฝั่งนู้นน่ะ จอดทางหน้าออกอ่ะ แล้วถอยหลังเข้าเด้อ ไปทางนู้นแล้วถอยหลังเข้า
โอ้เบรกต้องยก
เออ ไป
เดี๋ยวลองลองรถดีๆก่อนเดี๋ยวมันหลง
<laughs> เข้าหลังเป็นน็อตหกตัวนะครับผม ไว้ใช้เข้าไร่เข้าสวนครับ หรือใครมี รถอะไรก็เอามาเทิร์นได้ครับเช่นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ ลุยไปเลยนี่ <laughs>
ไม่ใช่หรอวะ
ครับผมใครสนใจก็ ข้อความเข้ามาครับหรือโทรเข้ามาครับสวัสดีครับ